ค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะมาทำผัดขี้เมาเส้นใหญ่นะคะ เป็นผัดขี้เมาไก่ค่ะ วิธีทำไม่ยาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงสุดเลย ก็ใส่ไก่ลงไป ไก่กับน้ำมันนะคะ ผัดก่อน ใส่พอสุกก็ใส่ เห็ดฟาง ถั่วหน่อไม้แครอท ถั่วหน่อไม้แครอทนะคะ ใส่ไป ก็ คะน้าใส่ไป ไฟแรงๆเลยนะไป ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาล ใส่พริก เขียวลงไปหน่อย แล้วก็ใส่น้ำซุปไก่นะคะลงไป แล้วก็ใส่เส้นใหญ่นะคะลงไปเลย ใส่เส้นใหญ่ลงไป ผัดจนให้มันนัวแล้วก็แห้งนะคะ อืม พริกกระเทียมตำก่อนนะคะ พริกกระเทียมตำใช้พริกเม็ดเล็กนะคะ พริกกระเทียมเม็ดเล็กตำแล้วก็ใส่พริกเหลืองพริกแดงเม็ดใหญ่ด้วย แล้วก็ใส่กะปินิดหน่อยเกลือนะคะ ตำเป็นพริกกระเทียมตอนที่เรามาผัดกัน แล้วก็ใช้ไฟแรง อย่างนี้นะคะ อืม เส้นนัวดีแล้วนะคะ แล้วก็แห้งแล้วก็นี่เลยใส่กะเพราลงไป ใส่กะเพราที่เราเก็บมาจากสวนเมื่อเช้านี้นะคะ โอเค เสร็จแล้ว แล้วนะคะ ผัดขี้เมาเส้นใหญ่หน้าตาประมาณนี้นะคะ หอมมากเลย แล้วก็ใส่กะเพราสดแต่งจานไปสักนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปยกเสิร์ฟกันค่ะ